ค่ะ คลิปนี้หน่อยจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาดู บอนบ้านบอนโบราณนะคะ สาวน้อยปะแป้ง นี่ค่ะ สวยงามนะคะ สี เขียว สดใสใบ ก็ นี่แหละประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ มีสีขาว สวยนะคะ สีจริงจะเข้มกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ กอนี้สวยมากเลยค่ะนี่ รักเลยนะคะนี่ กอนี้ สวย กอนี้ไม่ขายนะคะนี่กอนี้ไม่ขาย กอนี้เอาไว้ เป็น แม่พันธุ์เลยนะคะ ถึงราคาจะไม่แพงแต่ก็สวยนะคะ ราคาน้องไม่แพงแต่น้องสวยมากนะคะ อนาคต น่าจะแพงเหมือนกันนะคะนี่ นะคะ มีดาราคนไหนอยากอุ้ม สาวน้อยปะแป้งไหม อยากอุ้มเขาไหมคะ เอาน้องไป อัพราคาหน่อย สวยมากนะคะสวยมาก เนี่ยค่ะ ดินไหนก็จะใส่ ดินถุงทั่วไปนะคะ สวยสวย ต้นนี้สวยที่สุดนะคะนี่ บางต้นก็ เหลือง ไม่สดชื่นเลยแต่ต้นนี้ดูแล้วสดชื่นมาก หรือว่าเป็นกับอากาศบางต้นหน่อยจะเอาวางข้างล่างนะคะ วางข้างล่าง แต่ต้นนี้หน่อยจะมาไว้บนบ้านนะคะไว้บนบ้าน ไว้ ชานบ้านนะคะ จะมีแต่สวยๆทุกกอเลยนะคะ ไม่ว่าฮกหลงหรือว่า ตะละแม่ อันนี้ สาวน้อยปะแป้งก็สวยค่ะสวย นี่ค่ะ บอนบ้านบอนโบราณนะคะ ก็สวยได้นะคะ ดูแล้วก็ สดชื่นเหมือนกันนะนี่ ไม่ต่างอะไรกับบอนแพงๆ หน่อยสังเกตดูว่าหน่อยซื้อบอนแพงๆมา ไม่ค่อยโตนะคะ น่าจะเลี้ยงได้แต่บอนบ้าน ซื้อบอนแพงๆมา 1,000 2,000 ไม่โตเลยค่ะ ยิ่งเลี้ยงยิ่งเล็ก หรือว่าเราดูบ่อยก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ หน่อยต้องเลี้ยงบอนที่ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ บอนที่มีอยู่ที่บ้าน สวยทุกต้นค่ะ สวยทุกต้น ไม่ต้องไปซื้อไปหาเลยค่ะ ต้องเลี้ยงบอนบ้านๆนี่แหละค่ะ ค่ะ มีคนดังคนใดที่อยากมาอุ้ม สาวน้อยปะแป้งบ้าง มาอุ้มน้องหน่อย น้องก็สวยนะ นี่ค่ะดูสิ ดูเม็ดสีเขาสิคะ เม็ดสีสวยมาก สีขาว สีขาวสีแดง สีจริงๆจะเข้มกว่านี้นะคะ กล้องไหนคือไม่เข้มเท่าไหร่นะคะ สีจริงสวยมากค่ะ นี่ค่ะ น้องกัดสีได้สวยมาก สาวน้อยปะแป้งนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ เหมือนฮกหลงเลยค่ะ ปล่อยไปตามธรรมชาติ ดูแลบ้าง ดูแลเขาบ้าง ปล่อยบ้าง ชอบความเป็นธรรมชาติจริงๆนะคะ บอนบ้านเราก็สวยนะคะ ไม่ต้องไปถึงเมืองนอกเมืองนาเลย นี่ค่ะ วันนี้เอา สาวน้อยปะแป้งมาอวดนะคะ มาอวดกันนะคะ ทำคลิปอวดสาวน้อยปะแป้งบ้างนะคะ อวดแต่ฮกหลง อวดแต่ น้องจะน้อยใจนะคะ วันนี้อวด สาวน้อยปะแป้งสักหน่อยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สีจริงเขาจะสวยกว่านี้นะคะ คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ